Record นะคุณครู record เรารับอารยธรรมจากอินเดียมาเราจะเกิดผลต่อสังคมอย่างไร ก็ถามว่าเรารับมาเราได้อะไรบ้างคะลูกประโยชน์จากอินเดีย อินเดียรับมาเนี่ย ต้องรู้ก่อนว่าเรารับอะไรมาบ้าง ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับด้าน การเคี้ยวการกินหมากพลูใช่ไหมการนุ่งโจงกระเบนเอ่ออะไรอีกบ้างเครื่องเทศพวกนี้อาหารทุกด้านนะคะมาในรูปแบบไหนทำไมถึงเข้ามาเราเรียนมาแล้วปัจจัยที่มีผลต่อการเข้ามามาด้วยการค้าขายมาด้วยพ่อค้ามาด้วยอาชีพใช่ไหมเศรษฐกิจ ดังนั้นเขาถามว่าอ้าวแล้วรับมาแล้วเราจะเกิดผลอะไรล่ะเรารับสิ่งพวกนี้มาแล้วเกิดในสังคมสังคมคือคนอย่างไร เรารับวัฒนธรรมจากอินเดียด้านไหนบ้างคะด้านศาสนา ด้านอาหารใช่ไหมถ้าด้านศาสนาอ๋อแสดงว่าศาสนาพุทธถือกำเนิดที่ดินแดนอะไรคะอินเดียและเราก็รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธมาแสดงว่าสังคมไทยเรานับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติตอบข้ององู ถ้าใครตอบขอไข่ศูนย์กลางของศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่นะคะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ศาสนาพุทธบอกว่าพุทธเนี่ยเป็นศาสนาหลักประจำชาติ นะคะแล้วก็ความแตกต่างทางด้านศาสนาก็ไม่ได้มีต่างกันมากเพราะว่าอะไรศาสนาทุกศาสนาล้วนเป้าหมายคือสอนให้คนเป็นคนอะไรเป็นคนดีดังนั้นไม่มีความแตกต่างกันมาก โอเคไหมคะดังนั้นข้อสิบเอ็ดตอบข้ออะไรคะ งองูนะลูกนะ
งองูครับ
ต่อไปไปข้อสิบสอง จีนและอินเดียเข้ามายังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่อดีต อ๋อ พอคนจีนคนอินเดียเข้ามาแต่สมัยก่อนเหตุการณ์ดังกล่าวอ้าวจากคนจีนเหล่านี้เขาเข้ามาแล้วมันส่งผลต่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อคนไปที่ไหนก็ย่อมเกิดอะไรคะเหมือนเราเราเป็นคนไทยเหมือนที่ครูบอกตั้งตัวเราเป็นคนไทย สิ่งที่เป็นไทยเราไม่เราจะไปที่ไหนเราก็ยังคงเป็นไทยเราถูกไหมวัฒนธรรมการกินอาหารภาษาทุกอย่างดังนั้นสิ่งเหล่านี้เขารวมเป็นวัฒนธรรม ดังนั้นวัฒนธรรมคืออะไรนะแบบแผนวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเราอะยังคงเป็นไทยเราดังนั้นคนจีนที่เข้ามา คนอินเดียที่เข้ามาเขายังคงคงเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาดังนั้นเมื่อเขาเข้ามาปุ๊บก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันซึ่งกันและกัน
โอ้ครับไฟไปเข้าห้องน้ำครับ
ดังนั้นข้อสิบสองตอบอะไรคะ เหมือนเราคบเพื่อนต่างชาตินะลูกเพื่อนต่างชาติก็มีภาษาเป็นของเขาเราก็มีภาษาเป็นของเราเพื่อนต่างชาติก็ใช้ชีวิตตามสไตล์เขาเราก็ตามสไตล์เราดังนั้นก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันไหม เกิดการแลกเปลี่ยนกันสิ่งเหล่านี้และถามว่าวิถีชีวิตของของคนเขารวมเป็นอะไรก็คือแบบแผนวิถีชีวิตของคนในสังคมเขาเรียกว่าวัฒนธรรม ดังนั้นข้อนี้เกิดอะไร
ตอบเกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมครับ
โอเคเก่งมากครับข้อขอไข่ ต่อไปสิบสาม ใครรับอ่าต่างชาติวัฒนธรรมต่างชาติคือพวกโซนตะวันตกนะลูกชาติตะวันตกก็คือยุโรปฝรั่งนะลูก อ่ามาใช้ได้อย่างเหมาะสมอ๋อแสดงว่าคำว่าเหมาะสมก็คือคุณไม่ทำลายสิ่งที่เรามีอยู่ ใช่ไหมยังคงความเป็นเราแต่ว่ารับมาปรับใช้กับชีวิต ไม่ใช่เปลี่ยนไปเลยสักทีเดียวก็ไก่กินแฮมเบอร์เกอร์แทนข้าวข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย ดังนั้นเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนมากินแทนแทนข้าวทุกมื้ออันนี้เขา เขานำมาใช้เหมาะสมไหมหรือว่าเขา ไม่เหมาะสมใช่ไหม
ไม่เหมาะสมครับ
วินเล่นเกมคอมพิวเตอร์จนดึกอันนี้ เหมาะสมไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมครับ
นนนี่แอบหยิบเงินแม่ไปซื้อบัตรดูคอนเสิร์ต
ไม่เหมาะสมครับ
ตอบนิกอ่านบทความทางอินเทอร์เน็ตเพื่อฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษ ฝึกฝนแสดงว่าอ๋อทำให้มันดีขึ้น เอามาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมข้อนี้ตอบข้องอ อ่าข้อนี้ครูเคยให้ทำข้อสอบเก็บคะแนนแล้วใช่หรือเปล่าประเพณีไหว้เจ้าไหว้เจ้าเราไหว้ใคร นึกถึงใครนะ ไหว้
ไหว้บรรพบุรุษครับ
อ่าบรรพบุรุษเก่งมาก ดังนั้นนิสัยของคนเราบอกว่าอ่าเราถึงประเพณีถึงเวลาเราไหว้เอามีเครื่องคาวหวานถวายแสดงเรายังคงนึกถึงอยู่ไหม ยังคงนึกถึงการแสดงความนึกถึงการทำอย่างนี้บ่งบอกว่าเราแสดงถึงความอะไร ความอะไรคะ
ซื่อสัตย์
คำว่าซื่อสัตย์สุจริตก็คือไม่คดโกง
กตัญญูกตเวทีครับ
เออก็ถูกต้องตอบข้อคอควายกตัญญูกตเวที กตัญญูก็คือเรายังคงนึกถึงบรรพบุรุษที่ให้ให้อะไรคะให้สืบทอดสายเลือดเรามาให้ชีวิตเรามาถึงวันนี้ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้ถูกไหมดังนั้นก็แสดงถึงว่าอ่ะเป็นการตอบแทนจากท่านที่ล่วงลับไปแล้วเราก็แสดงถึงความกตัญญู ต่อไปสิบห้า หงโยก ชื่อคนนะ ไปซื้อไก่ซื้อเป็ด ไปซื้อเป็ดไก่ เพื่อเตรียมไหว้เจ้าอ่ะไหว้เจ้า ไหว้ขึ้นชื่อว่าไหว้ขึ้นชื่อว่ากราบไหว้ ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเทศกาลตรุษจีน จากข้อความครอบครัวหงหยกได้รับอิทธิพลจากจีนด้านไหนนะ การไหว้ ไหว้เจ้าเออเทศกาลตรุษจีนมันเกี่ยวข้องกับศิลปกรรมไหมถ้าศิลปกรรมเกี่ยวข้องกับการแสดง อักษรศาสตร์ก็คืองานเขียน เขียนไปเลย ศิลปกรรมก็คือการแสดง การค้าขายก็บอกอยู่ทางด้านเศรษฐกิจ ถ้าด้านศาสนาก็เกี่ยวเนื่องกับศาสนาบรรพบุรุษ เกี่ยวกับความเชื่อ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ
งองูครับ
ยากไหม
ไม่ครับ
อ่าโอเคสิบหกครับลูก เขาถามว่าวัฒนธรรมด้านอาหาร อาหารนะ ของตะวันตกก็คือ ตะวันตกก็คือเอ่อต่างชาติชาวฝรั่งอะลูกยุโรป ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอ๋อ อาหารของฝรั่งก็จะกินอะไรบ้างแทนข้าวของเขาก็จะเป็นข้าวสาลีขนมปังใช่ไหมแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายพวกนี้อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆถามว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็ ตะวันตกนี่เขาเออ ครูเฉลยไปแล้วเมื่อกี้ เช่นน้ำแฟนต้าเอ่ย รู้จักน้ำแฟนต้าไหม น้ำโค้กเป๊ปซี่อะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็อะไรอีกบ้างแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ อะไรอีกเฟรนช์ฟราย ใช่ไหม มีผงชูรสเยอะ แสดงว่าก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรและถ้าสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาในประเทศไทยอ๋อ รับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ดกัน นะคะ ตอบข้อคอควาย ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ต่อไปสิบเจ็ด โทรศัพท์มือถือมีไว้ทำอะไร
โรงเรียนครับ
ประโยชน์
ใช้ติดต่อสื่อสารครับ
งองูครับ
เออข้อนี้ง่ายมากๆเลยครูเชื่อว่าน้องได้เต็มแน่ๆเลย สิบเก้าเออสิบแปด เริ่มแรกชาติตะวันตกเข้ามาเผยแพร่วัฒนธรรมไทยโดยวิธีไหนอ่ะก็ถามว่าอ้าวตะวันตกเนี่ยเขาเข้ามาด้วยอะไรล่ะ ตะวันตกก็คือฝรั่งพวกยุโรปสเปนโปรตุเกส ในสมัยอดีต ทำไม เอ่อ เคยเห็นไหมในในเมืองภูเก็ตอะย่านเมืองเก่ามันจะเป็นสไตล์การแต่งบ้านเป็นชิโนโปรตุเกสโปรตุเกสหรือโปรตุเกส บ่งบอกว่าในสมัยอดีตนั้นน่ะ ชาติโปรตุเกสเดินทางเข้ามานะคะแล้วก็ได้มาเผยแพร่ได้มาสร้างสิ่งก่อสร้าง หลายๆอย่างให้กับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรา นะคะชาติตะวันตกเริ่มแรกเขาเข้ามา ด้วยวิธีอะไร เขาเข้ามาเพื่อหาเครื่องเทศเขาเข้ามาเพื่อติดต่อค้าขายทำไมต้องติดต่อค้าขายเพราะเขาอยากที่จะขยายดินแดนของเขาไง เมื่อเราขยายติดต่อค้าขายขายได้ก็มีเงินมากพอมีเงินมากก็ขยายอาณาเขตประเทศตัวเองได้มากร่ำรวยมากนะคะมาด้วยอะไรเมื่อก่อนมาด้วยมาด้วยการเดินเรือไงเมื่อก่อน ดังนั้นชาติตะวันตกเดินทางมาด้วยเหตุผลอะไรลูก เข้ามาทำไมคะ
เอามาติดต่อซื้อ
การเข้ามาติดต่อซื้อขายครับ
ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ต่อไปสิบเก้า ปัจจัยก็คือสาเหตุสาเหตุก็คือปัจจัย ที่ทำให้ไทยรับเอาอารยธรรมต่างชาติมา อ๋อก็ถามว่าทำไมเราต้องเราต้องเอาอารยธรรมต่างชาติมาเพราะอะไร เพราะอะไร ก็ด้วยเหตุผลงมงายหลงเชื่อไหม หลงเชื่อเหรอคำว่าหลงเชื่อคือหมายความว่า เอ่อพอรู้พอหลงเชื่อหมายความว่าก็คือเขาโฆษณาชวนเชื่อพอเราเชื่อเขาเสร็จแล้วปุ๊บ ข้อมูลที่เขาให้มามันไม่เป็นจริง นู่นนั่นนี่ดังนั้นเหตุผลเนี้ยไม่ใช่ ทำไมต้องรับอารยธรรมต่างชาติมา ก็ถามปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ไทยเอาอารยธรรมต่างชาติต่างชาติเขาพูดภาษาอะไรกับเราล่ะ การติดก็มาด้วย
อัง ครับ
ก็มาด้วยการค้าขายพอค้าขายเสร็จแล้วปุ๊บ เวลาค้าขายเขาก็ต้องคุยเจรจากันถูกไหมล่ะ อ่าพอคุยเจรจากันแล้วก็เกิดการต่อรองติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้น ถูกไหมเออถ้าข้อนี้ใครมีเทคนิคหน่อย ใครมีสติหน่อยก็สามารถทำข้อสอบนี้ได้เพราะว่าอะไรเข้ามาด้วยเหตุผลติดต่อค้าขายพอติดต่อค้าขายก็คุณสามารถสื่อสารกันแสดงนี่แหละเป็นสาเหตุทำให้เรารับอารยธรรมต่างชาติมา ตอบข้อขอความ ต่อไปข้อยี่สิบ สุดท้ายของวันนี้ ถ้าสมมุติเรารับวัฒนธรรมตะวันตกมาโดยไม่ไตร่ตรองไม่ไตร่ตรองคือการที่เราไม่ได้ ไม่ได้เลือกรับ ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเข้ามาและเราไม่ได้ไตร่ตรอง ว่าสิ่งนี้มันดีต่อเราไหมสิ่งนี้มันส่งผลต่อเราไหมทั้งด้านบวกด้านลบแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ไตร่ตรองจะส่งผลอย่างไร ถูกไหมเพราะว่าทำต่างชาติบางทีเหมือนว่าทำต่างชาติบางทีมันก็มีทั้งในส่วนที่เราก็ต้องกลับมาปรับ ใช้ไม่ใช่แบบทั้งหมดซะทีเดียว ใช่ไหมบางกลุ่มบางคนก็ยังคงใช้วัฒนธรรมที่ผิดๆดังนั้นเราการรับวัฒนธรรมโดยไม่ไตร่ตรองจะส่งผลอย่างไร ส่งผลทำให้เกิดความครอบงำทางวัฒนธรรม ครอบงำครอบงำหมายความว่าก็ตามตัวเลยลูกว่าทางต่างชาติเนี่ยเราถูกครอบงำอยู่เราไม่ได้เข้าใจอย่างถูกต้องถูกแจ้งไม่ได้เลือกปฏิบัติอย่างถูกต้อง ได้ไหม ยี่สิบข้อ เราตีประมาณยี่สิบข้อแล้วนะเหลืออีกสิบข้อเดี๋ยวเป็นสัปดาห์หน้า
ครูครับ การล่าอาณานิคมคืออะไรเหรอครับ
การล่าอาณานิคมก็คือการแสวงหาดินแดนเพิ่มเติมเช่นเหมือนบ้านเราอ่ะมีอยู่แค่ บ้านเรามีแค่ประเทศเดียวอาณาเขตแค่ห้าไร่สิบไร่แต่เราคิดว่าเอ้ยเราต้องการความยิ่งใหญ่ เราอยากเป็นหนึ่งในในโลกใบนี้เราอยากเป็น number one ทุกอย่างเราอยากเป็นเบอร์หนึ่งเราเราอยากมั่งคั่งร่ำรวยอยากจะยิ่งใหญ่พอยิ่งใหญ่คนต้องมีอำนาจพอมีอำนาจต้องมีคนเพิ่ม ต้องมีคนเพิ่มไม่พอต้องมีลูกน้องต้องมีดินแดนอาณาเขตดินแดนขยายใหญ่ๆก็เลยจำเป็นว่าตัวเองเนี่ยต้องเดินทาง เพื่อไปล่าอาณานิคมอาณานิคมก็คืออาณาเขตนะลูก เพื่อไปล่าพื้นที่แต่ว่าบางบางพื้นที่มันมีเจ้าของอยู่แล้วไงเหมือนเราจะไป เราจะเหมือนบ้านเรามีที่อยู่สามไร่ข้างๆบ้านเราก็มีคนอยู่แต่เราต้องการจะขยายดินแดนบ้านเราแต่เราก็จะต้องอะไรคะต้องการบ้านข้างๆบ้านเราอ่ะเออเราก็ต้องไปทำไมคะก็ต้องไปทะเลาะกับเขาก็ต้องไปสู้รบกัน อารมณ์เหมือนกับ อ่าถ้าเป็นระดับใหญ่หน่อยก็จะเป็นเรื่องของสงครามเกิดขึ้น นึกออกไหมสงครามสู้รบกันแย่งชิงดินแดนกัน ต้องการพื้นที่เขาต้องการพื้นที่เราก็เลยเกิดเป็นอาณานิคมการล่าอาณานิคมล่าดินแดนล่าล่าพื้นที่เพื่อมาจับจองเป็นของเรา โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคอ่ะ ตั้งแต่ข้อสิบเอ็ดจนถึงข้อยี่สิบนับซิได้กี่คะแนนแล้วก็แจ้งครู แล้วก็แจ้งครู อันนี้ข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะ อ่าธิดาวันลูก
เก้าค่ะ
ไม่ต้องออกก่อนนะเดี๋ยวครูเช็คชื่อคิรากรคิรากร
ได้เจ็ดครับ
ปิยการ
สิบครับ
อมลวรรณ
ได้แปดค่ะ
กิตติศักดิ์
ได้สิบครับ
ณัฐวี
ได้เก้าครับ
ปฏิพล เอานั่นครูเขียนปากกาแดงทำไมเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ครู ครูต้องเขียนปากกาดำๆสิ เอาใหม่ลูกธิดาวันได้เก้าใช่ไหม คิรา
ใช่ค่ะ
คิรากรเท่าไหร่ลูก
ได้
เท่าไหร่นะ แปด
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดเจ็ดโอเคโอเค เอ่อปิยการ
สิบครับ
อมลวรรณ
แปดค่ะ
กิตติศักดิ์
ได้สิบครับ
ณัฐวี
ได้เก้าครับ
ปฏิพล
ได้แปดครับ
ศิรวิทย์ ศิรวิทย์ ศิรวิทย์ขาดนะปวรุษ ใครแชทมาปวรุษได้หกครับโอเค กิตติศักดิ์ กิตติศักดิ์เขาเข้าเรียนวิชาอื่นบ้างไหมเนี่ยลูก
เขาเข้าบางคาบครับ
ของครูไม่เข้าเลยหนึ่งอาทิตย์นี้ออนไลน์พไทยเทพ
ได้เจ็ดครับ
สกันสกัน ถ้าไม่ขานชื่อหมายความว่าไม่เข้านะกฤติชัยใครลาบอกครูด้วยกฤติชัยได้ห้า หทัยการ
ได้แปดค่ะ
อมรเทพ
ได้เก้าครับ
กาญจนาภา กาญจนาภา พัชรพล พัชรพล ปานวัด ปานวัด
ได้เจ็ดครับ
เจ็ดนะ มนทการ มนทการ พิชยาภา
ได้ห้าค่ะ
จันสุดา จันสุดาเขาเข้าเรียนไหมอาทิตย์นี้ วิชาอื่น พฤกษชาติ
ได้เก้าครับ
กนกวรรณ ลักคำมี เจ็ดนะ ไอรีน
เก้าค่ะ
ณัฐกมล
ได้สิบ
สิบหรือสี่
สิบค่ะ
บุญยนุช
ได้เก้าค่ะ
รัตนัน
ได้เจ็ดค่ะ
ปัญจา
ได้เก้าค่ะ
สุภกร
ได้เจ็ดครับ
มัดเว มัดเว มัดเวไม่เข้าไม่มีคะแนนเลยมัดเวธนากร
ได้เจ็ดครับ
พระมนพระมนเมื่อกี้ครูเพิ่งรับเข้ามาเธอได้ทันไหมพระมน จบ สุกัญญา
สิบค่ะ
ณัฐกฤตา
เก้าค่ะ
ภัทรดนัย ภัทรดนัย อ่ะภัทรดนัยนี้ไม่เข้าเลยนะ อ่ะมีใครครูแจ้งคะแนนอะไรผิดไหมดูดูค่ะ อ่ะเช็คชื่อ ครูแคปส่งไปในไลน์นะ ธิดาวัน เร็ว
มาค่ะ
เร็วเลยสิบนาที ทะมนได้ทำค่ะทะมนได้เท่าไหร่อะคะ ทะมนพิมพ์มาค่ะได้เท่าไหร่เดี๋ยวครูไปแก้ให้ ธิดาวัน
มาค่ะ
มา ธิดากร ใครเช็คชื่อแล้วออกได้เลยลูก ธิรากรเร็วๆ ธิรากรเมื่อกี้เธอมาไหมอะ
มา
ธิรากร ออกแล้วเหรอคะ นะ
มาครับ เมื่อค้างครับ
ปิยะ ปิยการมา
มาครับ
อ่าใครเข้าแล้วเอ้ยใครเช็คชื่อแล้วออกเลยอามนวัน
มาค่ะ
ถ้ามนพิมพ์มาค่ะได้ได้ทำได้กี่คะแนนครูจะกรอกให้ อามนวันมานะกฤติศักดิ์
มาครับ
นัทวี ก็ครูเพิ่งรับคนเข้ามาตอนกรอกคะแนนละ
มาครับ
อะไรปัจจัยที่ ปฏิพล
มาครับ
ศิรวิทย์ ศิรวิทย์ ปวรุษ ปวรุษมา กิติศักดิ์ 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 พไทยเทพ พไทยเทพ สกัน สกัน กฤติชัย กฤติชัย หทัยการ
มาค่ะ
อมรเทพ
มาครับ
กาญจนาภา กาญจนาภา พัชรพล ไม่ขานชื่อคือขาดนะคะ พัชรพล ปานวัด ปานวัด มนทการ พิชยาภา
มาค่ะ
จันสุดา
บาลวัตมานะ
อะไรนะ
บาลวัตมาครับ
ปารวัตแล้วเมื่อกี้เธอได้กรอกบอกคะแนนครูไหมคะ
บอกครับ
อ่าโอเค พฤกษชาติ
มาครับ
กนกวรรณ กนกวรรณมานะไม่ไม่ติดโอเค ไอรีน ไอรีน
มาค่ะ
ณัฐกมล
มาค่ะ
บุญยนุช
มาค่ะ
รัตนัน
มาค่ะ
ปัญจา
มางับ
สุภกร
มาครับ
มาร์เว มาร์เว ธนกร
มาครับ
ทมน ทมน สุกัญญา ทมนไม่มา
มาค่ะ
ทมนมาไหมมา ทมนสรุปเธอได้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าไม่แกล้งครูได้ศูนย์นะ สุกัญญา
มาค่ะ
เมื่อกี้ท่ามนไหมท่ามนขานชื่อไหมเมื่อกี้ ทะมน ถ้ามาพิมพ์มาค่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้พิมพ์มาค่ะ ต่อให้ลูกเข้าเรียน แต่ถ้าลูกเวลาครูเรียกชื่อลูกไม่ขาน แล้วเวลาครูบอกว่าให้พิมพ์มาน้องก็ต้องพิมพ์มา จะได้รู้ว่าเธอมาแล้วมา ทะมนหนึ่ง ทะมนสอง อ่ะทะมน ทะมนเป็นพยานนะว่าทะมนเขาเข้าเรียนแต่เขาก็อะไรคะ ไม่ได้ขานชื่อครูตรงนี้ แสดงว่าทะมนอยู่ตรงนี้ไหมคะ ทะมนอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ย อ่ะทะมนครูเช็คขาดนะคะ สุกัญญา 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 ณัฐกฤตา
มาค่ะ สุกัญญามาค่ะ
ณัฐกฤตา
มาค่ะ
ภัทรดนัย ภัทรดนัย อ่ะ มีใครที่ยังไม่ขานชื่อบ้างคะ เช็คค่ะ เดี๋ยวพอย้อนหลังมาผู้ปกครองบอกว่าถ้ามนเข้าเรียน คนโน้นคนนี้เข้าเรียนแต่เช็คค่ะ หมายความว่าเรายึดตรงนี้เป็นหลักนะคะ อ่ะครูเช็คชื่อแล้ว นักเรียนไม่ขานแสดงนักเรียนไม่ได้อยู่ตรงนี้ อ่ะถ้ามนมาโอเค แต่ถ้ามนเธอได้คะแนนเท่าไหร่คะ ถ่ายหน้าสมุดที่เธอทำมาให้ครูนะคะ มา ยี่สิบห้า คนนะคะวันนี้ อ่ะ คะแนนทั้งหมดตามนี้นะคะ ไปดูเอาเองครูจะแคปหน้าจอให้เธอทุกครั้งเวลาเราติวข้อสอบกันในห้อง นะคะ แล้วก็ครูอัดซูมวิดีโอไว้ด้วย ดังนั้นใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวครูจะลงอัดวิดีโอไปให้ วิดีโอเนี้ยค่ะที่ผ่านมา แล้วก็กลับไปย้อนดูได้ นะคะ มีใครสงสัยไหมคะ ไม่มีแล้วเชิญออกได้ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เบล น้องเบลน้องเบลรับเด็กสอบหรือทำอะไรบ้างเปล่าวันนี้ ห้าทับสอง คาบนี้
เอ่อหนูจะติวข้อสอบค่ะ
คาบสี่กำลัง อ๋อถือว่าสอบ
จ้า มี
ไอ้พวกนี้มันกำลังเก็บขอบคะแนนเก็บอยู่นึกว่าถ้าไม่ทำอะไรพี่จะให้มันเข้าเรียนหน่อย
อ๋อ ได้ได้ไม่มีปัญหาให้คุณครูโอเคค่ะเบลได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวสักประมาณห้าสิบสิบห้าพี่ขอเวลาสักประมาณ เอ่อสิบห้านาทีได้ไหมสิบห้านาทีนะ
ได้ได้ ได้ได้ได้ค่ะ
เออโอเคเด็กอาจจะเข้าเรียนหน่อยสิบห้านาทีนะคะ
จ้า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 
จะจะจะตามนั้นค่ะ
จ้า